สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยลโฉมน้องพีเจลูกชายคนแรกพุฒ-จุ๋ยจ้ำม่ำน่ารักร่างกายแข็งแรงคู่รักคนดังพุฒ พุฒิชัยและจุ๋ยวรัทยาสุดปลื้มลูกชายคนแรกกำเนิดแล้วตั้งชื่อน้องพีเจหลังจากรอคอยลูกคนแรกมานานในที่สุดคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงพุฒ พุฒิชัยและจุ๋ยวรัทยาก็ได้เจอหน้าลูกชายคนแรกแล้วโดยจุ๋ยพุฒได้แจ้งข่าวดีผ่านอินสตาแกรมหลังน้องพีเจลืมตาดูโลกโดยการโพสต์ภาพแรกของครอบครัวพร้อมระบุแคปชั่นว่าผมชื่อน้องพีเจเด็กชายพิศราพงษ์เกษตรศิลป์ลูกพ่อพุฒกับแม่จุ๋ยนะครับเกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาครับมาด้วยเสียงร้องที่ดังกังวานน้ำหนัก สามจุดหนึ่งสี่ห้า กิโลกรัมแข็งแรงสมบูรณ์ดีผมคิ้วดกดำมาเลยครับพี่ๆพยาบาลในห้องฝากพี่ๆที่ผ่านมาเจอรูปผมรักเอ็นดูเมตตาผมด้วยนะครับโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีคนในวงการบันเทิงและแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมายล่าสุดพุฒ-จุ๋ยก็ได้เปิดห้องนอนที่เตรียมต้อนรับน้องพีเจให้แฟนๆได้เห็นกันชัดๆผ่านช่อง YouTube เยอทีวีชื่อตอนว่าพุฒ จุ๋ยโหยดีอาร์ อี พี สามสิบเตรียมห้องรอพีเจน้อยกันครับซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าเป็นห้องนอนของทั้งคู่นั่นเองเพียงแต่แบ่งโซนการดูแลให้เป็นสัดส่วนขึ้นเพื่อความสะดวกในการเลี้ยงดูตอนที่ลูกยังเล็กอยู่โดยงานนี้แฟนๆต่างก็เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันยกใหญ่เพราะถือว่าเป็นห้องที่น่ารักและดูอบอุ่นมากจริงๆที่สำคัญหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าคุณพ่อคุณแม่อารมณ์ดีขนาดนี้ต้องเป็นอีกครอบครัวที่มีความสุขมากแน่ๆเลยครับอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงมือใหม่ของน้องพีเจด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ